อ่ะ สวัสดี FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ทั้ง YouTube และ Facebook นะครับ ทางแฟนเพจด้วยนะครับผม อยู่กับผมเอกน้ำซิ่งครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเจ้าวาเลนไทน์ครับผม เจ้าวาเลนไทน์นี่ก็มารับแผนก ยืนอยู่หน้างานครับ เนื่องจากว่าดินแบบนี้รถไถดันไปไม่ได้ครับผม ดินมันเปียก วันนี้ก็รับแผนกสี่ตัวครับ รถไถเจ้าบอทองก็คอยทำทางตรงนี้แหละ อ่ะคลิปนี้ผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังครับ โดนกับตัวเองครับหมาดๆเลยพี่น้อง บอกเลยว่า เป็นเตือนภัยแล้วกัน นะครับ ผมเจอกับตัวเองเลยครับผม ช่วงนี้ครับกำลังระบาดครับ ผมไม่โดนกับตัวเองนี่ผมไม่รู้หรอกครับ มีคนครับ แบบว่าวิชาชีพนะครับ วิชาชีพครับ ปลอมเฟซนะครับผม ปลอมเฟซ เป็นรูปญาติพี่น้องผมนี่แหละ มานะครับทักมา ยืมเงินครับว่าเข้าโรงพยาบาลนู่นนี่นั่นครับว่าจะเอาเงิน 2,000 ครับ โดนกับตัวเองครับผมบอกเลยว่า เราต้องระวังดีๆนะครับอย่าไปหลงกลนะครับ ผมโดนคนเดียวไม่พอครับอาจารย์สนก็โดนครับอาจารย์สนเนี่ยที่คนขับแมคโครเนี่ยโดนเหมือนกันครับ เอา ส่วนอาจารย์สนนั่น คนเดียวกันครับเฟซเดียวกันด้วย ทักมาหาอาจารย์สนนะครับปลอมเป็นรูปโปรไฟล์ของพี่ตินนะครับ ปลอมโปรไฟล์นะ ใส่รูปโปรไฟล์พี่ตินครับ ทักมาว่า ว่าให้จ่ายของให้ก่อน ตอนนี้พี่ตินไปหยุดมาดูหน้างานอะไรประมาณนั้นครับ ผมบอกเลยว่าส่วนของผมนั่นก็บอกว่า ตอนนี้อยู่โรงพยาบาล เงินขาด 2,000 จะผ่าตัดไส้ติ่งอะไรนี่แหละครับ ผมโดนครับ แต่ผมก็ไม่หลงกลนะพี่น้องนะ ไม่หลงกลนะครับ ผมก็มีอีกเฟซหนึ่งผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมโทรไปหาอีกเฟซหนึ่งครับ แล้วอีกสักพักเขาก็บล็อกเฟซผมไปเลยบล็อกการสนทนาครับไม่สามารถพิมพ์ต่อโต้อะไรเขาได้เลยครับ อันนี้ก็ต้องระวังครับ ผมเลยบอกว่า ถ้าใครปลอมเฟซผมหรือว่าเอารูปผมไปใส่โปรไฟล์ครับ ไม่ต้องให้นะครับผม ผมบอกเลยว่าโดนทั้งทีมงานครับไม่ได้โดนผมคนเดียวครับ โดนทั้งทีมงานครับ แต่ว่าเขาเป็นวิชาชีพครับ แม่ผมบอกเลยไม่น่ามาทำแบบนี้นะ คนก็เขาก็หากินครับหาเช้ากินค่ำครับคุณแบบว่า ปลอมเฟซไปหายืมตังค์คนโน้นคนนี้ครับมันเกินครับ ผมว่าไม่มีการเจริญหรอกคนแบบนี้นะ ผมบอกเลยครับ ฮะ อยู่บ้านเขาดิน ผมบอกเลยว่าคนพวกนี้ครับ เขาแบบว่า เป็นอาชีพเขาแหละ อาชีพโกงเงินคนอื่นครับ ผมก็เลยบอกว่าเตือนภัยไว้ดีๆครับ ผมก็เลยโพสต์เฟซไปแล้วบอกว่าถ้าใครปลอมเฟซผมว่า ญาติพี่น้องครับ ปลอมเฟซผมไปยืมเงินอย่าให้โดยเด็ดขาดครับ ผมป้องกันตัวเองไว้ครับ ไม่ฉะนั้นมันที่ความผิดมามันก็จะตกอยู่ที่เราครับ ทั้งที่เราไม่รู้เรื่องนะครับ อันนี้ผมโดนกับตัวเองเลยครับ แบบว่าพระ2,000ไม่เอา1,100ก็จะเอาครับ200ก็จะเอาครับ สุดจัดไปล่ะ โคตรโกกินเตอร์ <laughs> โอ้โดนกับตัวเองครับถ้าไม่โดนกับตัวเองนี่ไม่รู้ครับผมโดน2รอบแล้วประเด็นอะ รอบแรกก็เป็น ภรรยาผมครับ ปลอมเฟซที่คนคุยกันรู้จักกันนี่แหละ เงิน 2,000เหมือนกันครับ ผลสุดท้ายเมียผมโอนไปแล้ว แล้วโทรไปถามเขาเขาบอกว่าไม่ได้คุยไม่ได้แชทไม่ได้อะไรครับ นี่แหละก็เลยเป็นปัญหาครับ ประสบการณ์ผมเคยมีแล้วนะ แต่ผมก็อยากจะทำคลิปแบบว่าเตือนภัยให้ FC ทุกท่านนะครับ หรือว่า ทุกๆคนครับ อย่าไปหลงกลนะครับผม มีการบอกว่าให้ผมโทรกับเฟซนี้ด้วย ถ้าจริงๆอ่ะโทรคุยกันเลยครับ ก่อนจะโอนนะ ไม่ว่าพูดถึงว่าจะหลงกลโอนใช่ไหมก็ คุยกับโทรไปหาคน ที่เรารู้จักนะครับ ที่เรารู้จัก พูดถึงว่าเป็นญาติพี่น้องเราเนี่ยครับ เราก็โทรเบอร์ไปก็ได้ครับ ไม่ต้องโทรที่เฟซที่เขาปลอมเฟซมานะ ไม่ต้องนะครับ ไม่ฉะนั้นก็เดี๋ยวก็ <coughs> มีปัญหาประเด็น ก็ต้องโทรไปถามก่อนครับว่า โทรมายืมเงินจริงไหมอะไรจริงไหมครับ ไม่ฉะนั้นคุณจะโดนโกงเงิน นะครับ เตือนภัยไว้เลยครับ ช่วงนี้กำลังระบาดหนักด้วย โดนทุกคนครับ เยกเยก อ๋อ
GPS เตือนตลอด
ทำไมอ่ะ
ไป สายเลย
โดนกับตัวเองครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ โอเค ไว้เจอคลิปหน้าครับผม คลิปนี้บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ